สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนปฏิบัติท่ารำวงมาตรฐาน เพลงคืนเดือนหงายกันนะคะ เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลง เราจะเริ่มตั้งแต่ส่วนแขนก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่การตั้งวงนะคะ เอามือขวาตั้งวงนะคะ หักข้อมือปลายนิ้วทั้งสี่นะคะ ชิดติดกันนะคะ ระดับมือนะคะ ผู้หญิงจะระดับมือระดับหางคิ้วนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะอยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะ ส่วนมือซ้ายนะคะ เราจะจีบหงายนะคะ ระดับสะดือหรือหัวเข็มขัดนะคะ ต่อไปจะเป็นการเลื่อนมือนะคะ เราจะใช้วิธีการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปเป็นลักษณะการเอียงศีรษะนะคะ เราจะเอียงศีรษะตรงข้ามกับวงนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราตั้งวงขวาอยู่ใช่ไหมคะ เราก็จะเอียงด้านซ้ายนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ต่อไปจะเป็นลักษณะของส่วนเท้านะคะ เรามาเริ่มปฏิบัติกันเลยค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่เท้าขวาก่อนนะคะ ใช้เท้าขวากระทุ้งไปด้านหลังนะคะ จากนั้นจะใช้วิธีการถอน แล้วก็ย่ำไปด้านหน้านะคะ ย่ำ ย่ำ กระทุ้ง ถอน ย่ำ ย่ำ กระทุ้ง ถอน หรือเราจะนับเป็นสี่จังหวะนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่จังหวะที่สี่ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระทุ้งขวาก่อนนะคะ กระทุ้ง ถอน ย่ำ ย่ำ กระทุ้ง ถอน ย่ำ ย่ำ กระทุ้ง ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติท่ารำทั้งมือและเท้าไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะนับสี่จังหวะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะ ต่อไปเราจะปฏิบัติท่ารำประกอบเพลงกันนะคะ ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพระพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิต เท่าเย็นผูกมิตร ไม่เบื่อระอาเย็นลมธงไทย ปกไปทั่วลา เย็นยิ่งน้ำฟ้ามาปะพรมเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะ การรำวงมาตรฐานเราต้องรำเป็นคู่ วันนี้คุณครูมีนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์มาสาธิตให้ดูนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายออกเปรียวเปรียวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อราเย็นลมธงไทยปกไปทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย ยามกลางคืนเดือนหงายเย็นพระพายออกเปรียวเปรียวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อราเย็นลมธงไทยปกไปทั่วลาเย็นยิ่งนางฟ้ามาประพรมเอ่ย